โรงเรียนบ้านหินหล่อง ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินศูนย์การเรียนรู้ตามหลักของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษา สถานศึกษาพอเพียง ด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนบ้านหินหล่อง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา นครราชสีมาเขต ห้า ตั้งอยู่ที่ตำบลตะเคียน อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมา จัดการศึกษาให้กับนักเรียนให้มีคุณภาพและมาตรฐาน พัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะและอาชีพ ทักษะการดำรงชีวิต ทั้งยังเป็นการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ปัจจุบัน โรงเรียนบ้านหินหล่อง จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสอง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีนักเรียนทั้งสิ้น ห้าสิบห้า คน เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก มีบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น เก้า คน นำโดยนางพรกมล นันปรีชารัตน์ รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหินหล่อง โรงเรียนบ้านหินหล่อง ใช้หลักการบริหารแบบมีส่วนร่วม โดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน ยึดหลักธรรมาภิบาลภายใต้แนวทางของความพอดี มีเหตุผล และมีการเตรียมความพร้อมรับการเปลี่ยนแปลง การขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่สถานศึกษา โรงเรียนได้ดำเนินการจัดการเรียนการสอนเพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้ ควบคู่คุณธรรม มีจริยธรรม และวัฒนธรรมในการดำรงชีวิต สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข และที่สำคัญ ทางโรงเรียนได้จัดกิจกรรมการเรียนการสอนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ภายใต้สามห่วงสองเงื่อนไขมาโดยตลอด โดยดำเนินการดังนี้ ด้านที่หนึ่ง การบริหารจัดการสถานศึกษา โรงเรียนได้บริหารจัดการตามแนวทางหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ตามองค์ประกอบสี่ด้าน คือ หนึ่ง ด้านนโยบาย ได้กำหนดทิศทางการศึกษาของโรงเรียนไว้ในวิสัยทัศน์ พันธกิจ และเป้าประสงค์ของโรงเรียน เพื่อพัฒนาโรงเรียนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สอง ด้านวิชาการ มีแผนงาน โครงการ กิจกรรมที่ส่งเสริมการบูรณาการของหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง การเรียนการสอนของกลุ่มสาระการเรียนรู้ โดยเน้นกระบวนการโครงงานตามนวัตกรรมการบริหารของโรงเรียน การพัฒนารูปแบบโรงเรียนขนาดเล็กจากภาคีความร่วมมือ โดยใช้โครงงานเป็นฐานบนพื้นฐานของหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เช่น การปลูกพืชผักสวนครัว การเลี้ยงไก่ไข่ การเพาะเห็ด การตัดผมนักเรียนชาย การทำขนมและอาหารในท้องถิ่น การแปรรูปผลิตภัณฑ์ผ้า การทำเกษตรผสมผสานและไร่นาสวนผสม และการทำกระถางปูนจากแม่พิมพ์สำเร็จรูป ทำให้ผู้เรียนนำความรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้เป็นอย่างดี สาม ด้านงบประมาณ มีการวางแผนบริหารจัดการงบประมาณของสถานศึกษา ให้สอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยยึดหลักความพอประมาณ และได้ดำเนินการตามแผน พร้อมทั้งติดตามผลการดำเนินงาน นำผลผลิตมาติดตาม พัฒนา ปรับปรุง ให้เป็นไปตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สี่ ด้านการบริหารทั่วไป โรงเรียนมีการบริหารอาคารสถานที่ และแหล่งเรียนรู้ในสถานศึกษา ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และมีการประสานสัมพันธ์กับชุมชน ให้มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ โดยเสริมสร้างคุณลักษณะอยู่อย่างพอเพียง ด้านที่สอง หลักสูตรและการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ โรงเรียนบ้านหินหล่อง ได้จัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยโรงเรียนได้ดำเนินการตามองค์ประกอบทั้งสี่ด้าน คือ หนึ่ง การเรียนรู้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนมีการจัดทำหน่วยการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ที่เป็นไปตามมาตรฐานการเรียนรู้ มีการนิเทศติดตามประเมินผล เพื่อพัฒนาการจัดกิจกรรมการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง สอง การบูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ โรงเรียนได้จัดทำแผนการเรียนรู้ ที่บูรณาการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในกลุ่มสาระการเรียนรู้ตามมาตรฐานการเรียนรู้ ทำให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ที่บูรณาการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สาม สื่อและแหล่งเรียนรู้เกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนได้จัดทำ จัดหา และพัฒนาทั้งเผยแพร่แหล่งเรียนรู้ทั้งในและนอกสถานศึกษา เพื่อการเรียนรู้เกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สี่ การวัดและการประเมินผลกิจกรรมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนได้จัดทำเครื่องมือวัดและประเมินผลที่หลากหลาย และสอดคล้องกับวัตถุประสงค์ของการจัดกิจกรรม มีการรายงานผล และนำผลมาปรับปรุงพัฒนาจัดกิจกรรมการเรียนรู้อยู่เสมอ ด้านที่ สาม การจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน โรงเรียนได้ดำเนินการจัดกิจกรรมผู้เรียนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยได้ดำเนินการครอบคลุม สาม องค์ประกอบ ดังนี้ หนึ่ง การแนะแนวและระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โรงเรียนมีแผนงานแนะแนว โดยสนับสนุนการดำรงชีวิตที่สอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง การจัดกิจกรรมแนะแนวให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ วางแผนชีวิตของตนเอง ในส่วนของระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โรงเรียนได้ดำเนินการตามกรอบแนวทาง เพื่อช่วยเหลือผู้เรียนให้สามารถแก้ปัญหาและพัฒนาตนเองได้อย่างเหมาะสม สอง กิจกรรมนักเรียน โรงเรียนมีแผนงานที่ส่งเสริมกิจกรรมนักเรียน เพื่อให้ผู้เรียนรู้จักคุณค่าของความพอเพียง โดยสอดแทรกหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในกิจกรรมลูกเสือเนตรนารี รวมทั้งส่งเสริมให้ผู้เรียนจัดทำชุมนุม เพื่อพัฒนาผู้เรียนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สาม กิจกรรมสังคมและสาธารณประโยชน์ โรงเรียนได้จัดกิจกรรมส่งเสริมและสนับสนุนให้ผู้เรียนเกิดจิตอาสา มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรม ทั้งโรงเรียน ชุมชน และสังคม ตามแนวทางหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านที่ สี่ การพัฒนาบุคลากรของสถานศึกษา บุคลากรนับเป็นปัจจัยสำคัญในการขับเคลื่อนการศึกษา โรงเรียนบ้านหินหล่องได้ตระหนักถึงความสำคัญดังกล่าว จึงได้จัดทำโครงการพัฒนาบุคลากรทางการศึกษา โดยดำเนินการดังต่อไปนี้ หนึ่ง การพัฒนาบุคลากรตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนมีแผนงานโครงการในการพัฒนาบุคลากรในสถานศึกษา เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจ และความตระหนักในคุณค่าตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยจัดให้มีการประชุม อบรม สัมมนา และศึกษาดูงานจากแหล่งเรียนรู้ต่างๆ เพื่อเพิ่มพูนความรู้ ทักษะและความสามารถ เพื่อประยุกต์ใช้กับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในการปฏิบัติหน้าที่และการดำรงชีวิต สอง การติดตามและขยายผล โรงเรียนได้นำผลการดำเนินงานตามโครงการพัฒนาบุคลากร ส่งเสริมการดำเนินชีวิต และปฏิบัติหน้าที่ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง นำมาวิเคราะห์จุดเด่น จุดที่ควรพัฒนา เพื่อปรับปรุงขยายผล ให้เกิดการพัฒนาที่ยั่งยืน ตามแนวทางหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านที่ ห้า ผลลัพธ์และภาพความสำเร็จ จากที่ได้ดำเนินการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ทำให้โรงเรียนบ้านหินหล่อง ประสบผลสำเร็จในการจัดกิจกรรมการศึกษา สามารถมองเห็นภาพความสำเร็จดังนี้ หนึ่ง ด้านสถานศึกษา โรงเรียนบ้านหินหล่อง เป็นสถานศึกษาที่สะอาด เป็นระเบียบ ร่มรื่น ปลอดภัย เอื้อต่อการเรียนรู้ในการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และได้ดำเนินการขับเคลื่อนกิจกรรม จนได้รับรางวัล ดังนี้ รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง โรงเรียนต้นแบบบริหารจัดการโครงการอาหารกลางวันในโรงเรียน ดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระดับเขตพื้นที่การศึกษา โรงเรียนที่มีผลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของสถานศึกษาออนไลน์ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้คะแนนการประเมินในระดับ เอ เอ Excellent โรงเรียนได้รับการประกันคุณภาพภายนอก ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา องค์การมหาชน ได้รับคุณภาพมาตรฐานกิจกรรมวิทยาศาสตร์สำหรับเด็กปฐมวัย บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย รอบที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รางวัลชนะเลิศการประกวดขับร้องเพลงโคราช ประเภทเดี่ยวหญิง ระดับประถมศึกษา และรางวัลระดับเหรียญทองที่หก ประเภทเดี่ยวชาย ระดับประถมศึกษา จากที่กล่าวมาทั้งหมดจะเห็นได้ว่า โรงเรียนบ้านหินหล่อง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา นครราชสีมาเขต ห้า เป็นโรงเรียนที่ดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอย่างเต็มรูปแบบ และในวันนี้ โรงเรียนของเราพร้อมแล้วในการก้าวไปข้างหน้า พร้อมที่จะสร้างผลผลิตทางด้านวิชาการ ภายใต้สามห่วงสองเงื่อนไข ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงตลอดไป